สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ วิเคราะห์บอลทรรศนะฟุตบอลทีเด็ดบอลต้อง คุยกับโต๊ะนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก่อนเราจะไปวิเคราะห์บอล กันในค่ำคืนประจำวันพฤหัสที่ แปด นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมเนี่ยฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆจาก ท่านผู้ชมที่มีให้กับผมนะครับ ไม่ได้ขออะไรมากเลยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ คุยกับโต๊ะเนี่ยจัดมาให้ด้วยกันทั้งหมดนะครับ สี่คู่นะครับจากศึก ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับกับศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ สี่คู่ในค่ำคืนนี้เนี่ยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะพบกับแอตเลติกบิลเบา นะครับคู่ที่สองเนี่ยเป็นโบโดกิมพบกับสเปอร์นะครับคู่ที่สามเป็นเชลซีพบกับเยอร์กาเดน และคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้เนี่ยฟิออเรนติน่าพบกับเรอัลเบติสนะครับ ก็ จากสอง บอลถ้วยนะครับ ซึ่ง เป็นบอลถ้วยของบอลยุโรปนะครับ ซึ่งก็ ผมคิดว่าคนดูเนี่ยน่าจะค่อนข้างเยอะนะสำหรับสี่คู่ในค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนเราจะไปรับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยคู่ไหนเนี่ย ที่ ผ่านนะครับก็ เข้าเป้าเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คู่ไหนที่ไม่เข้าเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกันมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่วิเคราะห์บอลคู่แรกกันเลยนะครับ กับศึกยูโรปาลีกนะเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยูไนเต็ดนะครับกับแอตเลติกบิลเบานะครับคู่นี้เนี่ยเตะตอนตีสองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังของทั้งคู่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านเนี่ย ฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง นะครับส่วนทางฝั่งของแอตเลติกบิลเบาเนี่ยฟอร์มเหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้สองนะครับก็ ฟอร์มเนี่ย ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่ว่า จากสถิตินะครับ head to head เนี่ยที่เคยเจอกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาเจอกับบิลเบาเนี่ยเอาชนะบิลเบาได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเคยเสมอกันหนึ่งนัด นะครับแล้วก็เป็นบิลเบานะที่สามารถเอาชนะไปได้สองนัดนะครับซึ่ง สี่นัดที่ว่ากันไปเนี่ยเคยเจอกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สองนัดนะปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่งนัดนะครับแล้วก็ ฤดูกาลนี้นะครับล่าสุดเลยเนี่ยแอตเลติกบิลเบาเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนยูไปถึงศูนย์ประตูต่อสามเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า เดี๋ยวเราไปดูที่นักเตะคาดการจะได้ลงเล่นนะครับ เจ้าบ้านอย่างแมนยูเนี่ย คงเป็นแผนเดิมนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ผู้เล่นคาดการเนี่ยก็มีโอนาน่านะครับโยโรแม็กควายนะครับมาซาลอุย นะครับกาเซเมโลนะครับอูกาเต้นะครับ ดอกูอามัดเดโลนะครับเฟอร์นันเดสนะครับกานาโชแล้วก็ฮอยลุนนะครับส่วนทางฝั่งของแอตเลติกบินเบานะครับเป็น อากิเลซาบาร่านะครับ เดอร์มาคอนะครับ เปเรเดสนะครับอาวาเลสนะครับ เบชิชีนะครับ เดอการเรนเลต้านะครับ จัวเลซิก้านะครับ ดิจาโลนะครับโกเมสนะครับบาลินกัวแล้วก็ ซันนาดีนะครับ แฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับตามทรรศนะฟุตบอลคุยกับโต๊ะนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ย ผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย อาจจะฟอร์มในลีกเนี่ยอาจจะไม่เข้าตา ใครหลายๆคนนะครับอาจจะไม่เข้าตารวมถึงเด็กผีด้วยนะครับแต่ผมมองว่าค่ำคืนนี้เนี่ย เป็นบอลถ้วยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยใส่หนักใส่เต็มอย่างแน่นอนนะครับซึ่งรู้กันอยู่แล้วนะครับ ผีก็คือผีนะครับเดือดสุดๆนะครับเวลาแบบ จวนตัวจริงๆนะเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ย แมนยูเนี่ยเอาชนะแอตเลติกบินเบาคาบ้านไปเลยนะครับไปเล่นบ้านเขาเนี่ย ชนะแอตเลติกบินเบามาถึงศูนย์ประตูต่อสามเลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยแนะนำเป็นฟันธงบอลต่ออย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเน้นให้นะครับสำหรับนัดนี้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
Music licensing
ไปดูกันต่อที่คู่ที่สองนะครับยังคงอยู่กับศึกยูโรปาลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างโบโดกิมกับสเปอร์นะครับ คู่นี้เนี่ยก็เตะตอนตีสองเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านอย่างโบโดกิมเนี่ย ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง นะครับส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเช่นเดียวกันนะครับ ไปดูกันที่สถิติ head to head นะครับ คู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของสเปอร์นะครับที่สามารถเอาชนะไปได้นะครับสำหรับ นัดที่แล้วนะครับนัดแรกของศึกยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนะครับนัดแรกเนี่ยเล่นในบ้านของสเปอร์นะครับสเปอร์ชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง นะครับค่ำคืนนี้เนี่ยมาเล่นในบ้านของโบโดกิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ผู้เล่นคาดการจะได้ลงเล่น ของทั้งสองทีมนะครับโบโดกิมเนี่ยมาในรูปแบบของแผน สี่ สาม สาม นะครับ
Licensing reimagined.
สเปอร์เนี่ยมาในรูปแบบของแผน สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันนะครับอย่างโบโดกิมเนี่ยมีผู้เล่นคาดการจะได้ลงเล่นก็คือไฮกินนะครับ บ็อกคานนะครับ กันเดอร์เซนนะครับ เนลเซนนะครับ โซวอร์ดนะครับ เซาเนตเบิร์ก เอฟเจนนะครับเฮิร์กฮอค บอมเบิร์กนะครับ ส่วนทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยก็มีวิคาริโอนะครับ ปอโร โรเมโลนะครับ ฟานเดอร์เฟนนะครับ อูโดกี้นะครับ คูรูเซฟกี้นะครับ เบนเทนคอร์นะครับ บิซูมานะครับ จอห์นสัน ริชาริสัน แล้วก็เทลนะครับ ไปดูกันต่อที่แฮนดิแคปคู่นี้นะครับ เป็นสเปอร์นะครับ ต่อนอกบ้านเนี่ยเสมอนะครับ ตามทรรศนะฟุตบอลคุยกับโต๊ะ ในค่ำคืนนี้นะผมมองว่านัดที่แล้วเนี่ยสเปอร์เนี่ยทำได้ดีมากกว่านะ เพราะว่าชนะมาถึง สามประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วซึ่งโบโดกิมเนี่ย ฟอร์มเนี่ยอาจจะดีนะอาจจะไป ชนะอย่างลาซิโอมาก็ชนะมาด้วยอาการหวุดหวิดนะครับ ตอนที่เขี่ยลาซิโอตก ยูโรป้าไปนะครับ แต่ว่าพอมาเจอกับสเปอร์เนี่ยนัดแรกเนี่ยสเปอร์เล่นได้ดีมากเลยนะครับ ชนะไปถึง สามประตูต่อหนึ่ง ซึ่งค่ำคืนนี้เนี่ยผมมองว่าการที่สเปอร์เนี่ยมาต่อเสมอเนี่ยผมมองว่าก็ยังคงเชียร์ทางฝั่งของสเปอร์มากกว่านะครับ ต่อให้ต้องไปเยือนกับทางฝั่งของโบโดกิม นะครับผมเลยมองว่าวันนี้เนี่ยฟันธงบอลต่ออย่างสเปอร์นะครับ นัดที่แล้วเนี่ยทำได้ดีมากกว่าทางฝั่งของโบโดกิมนะครับ ก็แนะนำเป็นทางฝั่งของสเปอร์กันไปนะสำหรับคู่ที่สอง นะครับ แล้วเราไปดูกันต่อที่คู่ที่สามนะครับในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเชลซีกับเดอะการ์เด้นนะครับ คู่นี้เนี่ย เตะตอนตีสองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านอย่างเชลซีชนะสี่ แพ้หนึ่งนะครับ แล้วก็ชนะมาสี่นัดติดด้วยนะครับ ถือว่า ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างร้อนแรงนะครับ ส่วนทางฝั่งของเดอะการ์เด้นเนี่ย ห้านัดหลังที่ผ่านมาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ ก็ ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปเสมอมานะครับ แล้วก็ไปแพ้ให้เชลซีมาใน ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดแรกนะครับ รอบรองนะครับ ไปดูกันที่สถิติ head to head นะครับ เชลซีกับเดอะการ์เด้นเนี่ยเคยเจอกันหนึ่งครั้งนะครับ นัดที่แล้วเนี่ยเล่นในบ้านของเดอะการ์เด้นนะครับ เชลซีเนี่ยบุกไปเยือนนะครับ สามารถเอาชนะมาได้ถึงหนึ่งประตูต่อสี่เลยนะครับ ค่อนข้าง สกอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ถึงห้าลูกเลยนะครับ ไปดูกันที่ผู้เล่นคาดการจะได้ลงเล่นของทั้งคู่นะครับ เชลซีเนี่ย มาในรูปแบบของแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ เดอะการ์เด้นมาในรูปแบบของแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะ ผู้เล่นคาดการทางฝั่งของเชลซีเนี่ยมีจอ จอร์เกนเซ่นนะครับ บาเดียชิล กัตโต โตชิน
Artlist dot I O.
อาชิมปงนะครับ ดิวเบอรี่ฮอล เจมส์ ซานโช พาเมอร์ เนโต แล้วก็จอร์จนะครับ ส่วนทางฝั่งของเดอะการ์เด้นเนี่ยมี ลินนี่นะครับ สตอล เทคโช ลาซอน โคซูกินะครับ ปินเดล สเตนสัน
Music licensing reimagined.
ฮาราล่านะครับ กูลิเซนนะครับ เอนกัน แล้วก็ซาโวนะครับ แฮนดิแคปคู่นี้เนี่ย ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าเชลซีเนี่ยต่อถึง สองจุดสองห้า นะครับตามทรรศนะฟุตบอลคุยกับโต๊ะ ในค่ำคืนนี้นะตอนแรกเนี่ยผมก็พะวงอยู่ว่าเชลซีจะยิงถึงสามไหม นะครับแต่ว่าพอผมได้ไปดูสถิตินะครับ stat การเล่นของนัดที่แล้วแล้วเนี่ย เชลซีเนี่ยโอกาสทำค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า นัดที่แล้วเนี่ยจบได้ก็ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับ จบได้ถึงสี่สกอร์เลยนะครับซึ่งนัดนี้เนี่ย ผมมองว่าการที่เชลซีเนี่ยเล่นได้ดีขนาดนั้นเนี่ยในค่ำคืนนี้นะคงไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านด้วย นะครับ ต้องยิงอย่างน้อยเนี่ยถึงสามลูกนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยแนะนำเป็นฟันธงบอลต่ออย่างเชลซีนะครับเน็ตนัดนี้เนี่ยเน้นเอาให้นะครับชัวร์ๆแน่นอน นะครับการกับกับการเจอกันกับ เดอะการ์เด้นนะครับและคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับเป็น ฟิออเรนติน่านะครับพบกับเลอันเบติสนะในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่นี้เนี่ยก็เตะตอนตีสองเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ
Artlist dot I O.
ไปดูกันที่ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่นะฟิออเรนติน่าเนี่ย ห้านัดหลังชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปแพ้มาสองนัดติดเลยนะส่วนทางฝั่งของเลอันเบติสเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งชนะมาสี่นัดติดแล้วนะสำหรับนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ สถิติ head to head เนี่ยเคยเจอกันเนี่ยฟิออเรนติน่าชนะได้หนึ่งนัดนะครับเสมอกันเนี่ยไม่เคยเบติสเอาชนะได้สองครั้งนับจากสามนัดที่เคยเจอกันนะครับ ก็เคยเจอกันสามนัดเนี่ยปีสองพันสิบสี่นะครับปีสองพันยี่สิบสองนะครับแล้วก็วันที่สอง เดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังนะครับสองนัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยเบติสเนี่ยสามารถเอาชนะฟิออได้ถึงสองนัดเลยนะครับในปีสองพันสิบสี่เนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยถึงสิบเอ็ดปีเลยนะผมมองว่าใช้ตรงนี้วัดอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ผู้เล่นคาดการจะได้ลงเล่นของทั้งสองทีมนะครับอย่างฟิออเรนติน่ากับเลอันเบติสนะครับฟิออเนี่ยมาในรูปแบบของแผนสี่ต้องขออภัยนะครับสาม ห้า สอง นะครับมี เด เค อาร์ นะครับ ลาเนลลี่นะครับโคมูโซนะครับ พอกาซิกนะครับโกเซน ฟากิโอลี่นะครับ แอดลี่มันดาโกล่านะครับ
Reimagined.
พาริซี่นะครับคีน กัตมันสันนะครับส่วนทางฝั่งของเลอันเบติสเนี่ยมี เวเวติเอเวอิเตสนะครับ ลุยบาวบาธานาธาน เพอร์รอด คาโดโซ ฟอร์นอล อันโตนี อิโกนะครับ เอสซาโซลี่นะครับ บากัมบูนะครับสำหรับบิเลเลอันเบติสนะครับคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่แฮนดิแคปนะเป็นฟิออเรนติน่าเนี่ยต่อนะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับถือว่าแฮนดิแคปเนี่ยค่อนข้างแปลกนะเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยฟิออแพ้ให้กับเลอันเบติสมาถึงหนึ่งประตูต่อสองเลยนะครับ ค่ำคืนนี้เนี่ยตามทรรศนะฟุตบอลคุยกับโตนะผมมองว่า ค่ำคืนนี้เนี่ยถ้าฟิออเจอกับเลอันเบติสอีกเนี่ยผมมองว่า ในใจเนี่ยผมแนะนำเป็นทางฝั่งของเลอันเบติสนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยดูจากฟอร์มการเล่นเนี่ย ทางฝั่งของฟิออเรนติน่านะครับไปแพ้ให้กับเลอันเบติสมาสองประตูต่อหนึ่งในนัดที่แล้วใช่ไหมครับนัดที่ผ่านมาเนี่ยไปเจอกับโรม่านะครับก็อาจจะมีการของการ rotation เพื่อเก็บนักเตะนะครับไปเจอกับโรม่าแต่ว่าแพ้โรม่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งโรม่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ นะครับผมก็มองว่าอาจจะมีดีนะครับสำหรับฟิออเรนติน่าในค่ำคืนนี้นะแต่ผมมองว่าเลอันเบติสเนี่ยที่ฟอร์มเนี่ยร้อนแรงถึงขนาดชนะมาสี่นัดติด นะครับแล้วผลของนัดที่แล้วเนี่ยก็ชนะทางฝั่งของฟิออเรนติน่ามาถึงสองประตูต่อหนึ่งค่ำคืนนี้เนี่ยผมมองว่า เลอันเบติสเนี่ยไม่มีทางที่จะแพ้ทางฝั่งของฟิออเรนติน่าไปได้เลยนะครับผมเลยมองว่าฟันธงบอลรองอย่างเลอันเบติสนะครับ ไม่มีทางแพ้อย่างแน่นอนนะสำหรับการเจอกับฟิออเรนติน่าในค่ำคืนนี้นะครับ เราไปดูที่ช่วงสุดท้ายนะครับกับสรุปแนวทางนะฟุตบอลคุยกับโตนะประจำวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็สี่คู่ในค่ำคืนนี้เนี่ยมีแมนยู นะครับพบกับบินเบานะครับแนะนำเป็นต่อแมนยูนะครับลบ ศูนย์จุดห้า นะครับคู่ที่สองเนี่ยเป็นโบโดกิมพบกับสเปอร์นะครับเตะตอนตีสองแนะนำเป็นต่อสเปอร์ลบศูนย์ นะครับเชลซีพบกับเยอร์กาเด้นนะครับแนะนำเป็นต่อเชลซีนะครับลบ สองจุดสองห้า นะครับคู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้เป็นฟิออเรนติน่าพบกับเลอันเบติสนะครับแนะนำเป็นรองเลอันเบติสบวก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ สำหรับสี่คู่ที่จัดมาให้ในค่ำคืนนี้นะครับถ้าหากมีใจตรงกันเนี่ยก็จัดไปนะครับแต่ถ้าหากท่านใดเนี่ยเห็นต่างนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับ ก่อนเราจะจากกันไปในค่ำคืนนี้เนี่ยถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับค่ำคืนนี้นะผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ